อึ๊บ อ้าว มันญาติเก้าอี้เห็ดหนัง
ฮะ
ก็จะทำงานนี่ มันญาติเก้าอี้ทำไม จะย่างลูกชิ้น กะละมังสักอัน
อันนั้นเนี่ยนะหมูก็มีได้หมู หมูกับไส้
โจมาอันนี้โจ แล้วก็ต้มน้ำลวกก่อนก็ได้
กะละมังไปใส่ลูกชิ้นสักอันสิ
ลูกคน
นี่ได้ ได้แล้ว ได้แล้ว
ต้มมือเว้นนี่เด้ เบิด นั่นน่ะ
เออเราก็จะย่างลูกชิ้น
โอ้
โอ้
เมื่อแล้วใส่ตู้หุ่น
มันก็เสียบให้พร้อมหมดเลย
หรืออันนั้นมันเป็นวุ้น
เออนะก็เสียบมาให้อันนั้นหั่น
เสียบไม้ก็มี
ฮะ
อันมันเป็นวุ้นเส้นอ่ะนะ
บอกคือมีไหมให้เถอะ เอาเสียบให้พร้อม
เออเขาเสียบไปพร้อมตัวนี้หัน อันนี้ก็เสียบไปพร้อมย่างเลยปาดออกมา
อืม อืม
เออเอออะไรล่ะครับสิ ปาดให้แน่มีดมีดปาดปาดจัดจัดจัดนี่ ที่ย่างให้กินนี่ แต่ไฟยังไม่ติดหรอก ปาดใส่กระมังให้ก่อนนี่
โจ พ่อใส่แล้วโจละ
ลาบเป็ดเออบริหารหน่อยสิ นั่นละสิเอาบ่นี้ปัดหน่อยเดียว จะทำอะไรคะ
เอาน้ำแข็ง
เทเทบลุบ
อะไรนะอะไรนะ
นี่เด้
เอาเอา
ไฟมันติด
เอาอะไร
<laughs> ไฟมันติด <laughs> ไฟมันได้มาอยู่
เอาอะไร เอาจอบเดินไปเอาเลยค่ะ อย่าเล่นน้ำเด้อ
มันจะได้ย่างไหมวันนี้
ไหนไหนมันมันมีอะไรมันมีอะไร
เป็นตาก็ไม่ได้ใส่
บ่เต่าเต่าใหญ่ครับ บ่บ่มีเท่าเต่ายาง
เอากูถามกูอะไรวะ กูไปจะถามจะนี่เนาะ
ถูกเจ้าบ้านนั่น
จัก
โอ้ล่างอยู่ดิไอ้โจ้
หู หูหมี หูหมู เอา
ปาดอันนั้นปาดล็อกมันจะดีจัว เออมานี่
เฮ้ยอันตัวแล้ว
ปาดปาดมันออกจุดดีแล้วเฮาไปล่างจุดดี
เอาไว้ใส่ไว้หน้า
หยัง
เข้าอ่าอย่างนี้
ไม่มาเสิร์ฟไหม มาบริหารไหม
เรียกสอบอยู่
ร้อยสามสิบหนึ่ง ร้อยสามสิบหกนี่เนาะทั้งเบิดเนาะ หนึ่งสามหกซื้อเลขเด้อ ไฟพนันติดติดติดแต่ที่ใหญ่เต่าอยู่ เสียบลูกชิ้นเดี๋ยวเสียบเหล้าพร้อม
ว่าเขาจะต้มเขาจะโลไซ
บ่บ่บ่ บ่ กินได้ กินได้แค่
มาช้าเว้ยอีกเครื่องชั่วโมงเมื่อกี้เขาแบกเขาอยู่ มึงไปสิเลย
จักควงนี่บักกัน
เออหูจักความแท้
สามรถสิ
แบกเขาตั้งสามรถพุ่นน่ะ
ลงแน่ๆเด้อ แล้วก็ไปท่าสีเข้าคือกัน
ฮะ มึงจะไปย่างไปย่างมามึงจะไปเยียบมันถุงแดงนั่นเลย เตะปอกมันได้หัน
เอาจะไปได้หาหอนรถชีไปทาเฮา ผู้ดับแล้วบ่สีให้ไปทาแล้วนะ มีไฟแล้ววะ
เอาเห็นนิ้วมือเจ้าของ
ผู้ยามมัน แม่น มันสิโพสองนาทีเข้าหมด